อ๋อไม่ต้องอย่าเฝ้าจบคลิป
อาชีวะจากไหนจะพูดอะไรกับแม่ เอฟ ซี อะ
เอออยากเล่นกับตูมา อยากให้ตูนอนลงแต่ตูบ่นอนลงมา
แกะไม่ทัน
เออ
เร็วๆพี่บ๊อบเร็วๆ
เออ เออ อู้ อย่าฝ่าปล่อยออกกินก้อนกินก้อน ผู้สาวอันนี้สร้างนิสัย บ่ดีแท้เนาะ โอ้ยเนาะบ่เกรงใจผู้บ่าวเลย
เดี๋ยวว่าเห็น
ตา ต้องยิ้ม ตัวเองแน่ ระวังไว้แน่ ว่าเจ้าที่ดูบ่ถึง
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนค่ะ ทูดไปท่าน้องเล่นทั้งผุนละ
อุ้ย ไป
ไปละ
ไปไป
เดี๋ยว อัดลองและน้องสิเต้น
ผู้สาวอันนี้สร้างนิสัยบ่ดีแต่เนาะ โอ้ยเนาะบ่เกรงใจผู้บ่าวแน่ ตาลอยต้องยิ้ม เอ้ยแม่ ระวังไว้แน่เพื่อบ่าวเจ้าที่ดูบ่ถึง ยังไงไป บ่เกี่ยวเด้อ ต่อไป เจอผู้สาว
เจ้า
เจ้ามาก่อน
ป้าก่อนอุ้ยเดี๋ยวพี่จูเต้นอ่ะเต้นแล้วพี่จู
เจ้ามาได้
ดีเลยออกมา
ออกมานอนก็ว่าเมาสิมึน นอนบ่เดียววิเดิน เจอครับ แกออกมาทอนเกือบไม่นอนล้าน ออกมาจะกินเบาเกือบเลยเขา บ้านย้อนผู้สาวเจอเขาก็ยิ้มให้อุบะจับได้ไปก็ไว้ตัวฉัน
พี่จู
ไปว่าเมากระดอกเหล่าเบี้ยวเบี้ยวเกือบถึงตายดิตั้งมาสันลัน ยังเป็นบุญเป็น ตะลังกระแจน้อน้องละอยากให้เจ้าเศร้าตา อาแค่ออกมาทอดเกือบได้นอนล้านเนา ออกมาจิกเบา
ไปไหนละ
แค่ออกมาทอนเกือบได้นอนล้านเนา ออกมาจิบเบาเกือบ งอนผู้สาวเสือ
น้องจูเนียร์เต้นไม่ถูกค่ะ
เขายิ้ม เอากระต่ายกระต่ายก็ได้กระต่ายกระต่ายดอกดอกดอกแดกกระต่าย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 แดกกระต่าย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 ดอกดอกแดกกระต่ายกระต่าย
เพลงไม่มีจังหวะเลย
อืม เป็นหยัง
แดนเซอร์หนีแล้ว โอ้ย นะคะ แดนเซอร์ดูส่งพี่บ๊อบเปื่อนแห้งนี้กางเกงพี่บ๊อบวันนี้ค่ะ สภาพพี่บ๊อบวันนี้ดูมอมแมมทั้งพี่ทั้งน้องเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยดู
กี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ทำอะไร ทำอะไรจะนั่ง พูดไปนั่งทั้งพุ่นละ สวัสดีค่ะสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งหนึ่งร้อยสามสิบแปดท่านที่อยู่ในดูอยู่ในตอนนี้นะคะ
เนี่ย
ทักทายกับยามเย็นค่ะเป็นไงบ้างวันนี้ฝนตกกันไหม
ไอ้บี้ ไปเก็บน้องนี่ไม่กูไป ไป เดี๋ยวกูจะให้น้องดู
สาวแดนเซอร์นี้ค่าตัวไม่แพงค่ะขอแค่นักร้องร้องเพราะ <laughs> ไม่เพราะแดนเซอร์เดินหนีเลยนะคะเนี่ย
เดี๋ยวไปเอาหนึ่ง เอาเนี่ยกิน
ไปใส่ละน้องไปใส่ละ
หาอยู่หันแหละ
<laughs> นักร้องนักร้องไปแล้วค่ะ พี่จูพี่จูก็งงละโอ้ย โอ้ยโอ้ยอะไรของพี่บ๊อบเนี่ย พี่บ๊อบ ดู พี่บ๊อบไปไหนดู เอาแกะอ่ะเปิดเปิดเป็นไหมดูเปิดเป็นไหมดูค่ะจะเปิดประตูเอง
โอ้ยเป็นเสร็จเลย
กรุงเทพตกวันนี้เชียงใหม่ไม่ตกค่ะ
ปี
แดดเปรี้ยงมากแม่แม่วันนี้
ไปมา กินถั่วไป
ได้ยัง
ถั่ว
อะไรต้องแกะให้น้องน้ำ โอ้ยคุณแม่ทันมา เอาเอา ไหนอุ้ยอุ้ยสายหัวพี่บ๊อบได้อะไรแบ่งไหม ดูพี่บ๊อบได้อะไรไหนดูสิดู
เด็ด จะกินถั่วบ่เดี๋ยว
<laughs> ไหนให้พี่บ๊อบแกะเปลือกก่อนพี่บ๊อบได้ถั่ว
เข้า อ่ะ ปะดู
ถั่วต้มค่ะอ่ะเอาไปเม็ดนึง
หมอ
ดู
กินมั้ย
ได้เม็ดหนึ่งไปละ <laughs> แดนเซอร์เราได้ค่าตัวถั่วเม็ดหนึ่งค่ะ โจ
อืม
ได้ถั่วเม็ดหนึ่งไปอาดลาดเลยค่ะแดนเซอร์เรา ไปละ
ไปไป
ไปแย่งแม่กินอะไรอีกฮะเดี๋ยวไปดูพี่จูก่อน อะไรอยู่นี้
แล้วมันไอ้ตัวเนี้ยมา
จูเนียร์มาบอไหนจูเนียร์จูเนียร์กินอะไร จูเนียร์กินถั่วเหรอ พี่บ๊อบแบ่งให้เม็ดหนึ่ง มีอีกไหมพี่บ๊อบไหนดูสิ
กำลังเก็บก่อน
ดูรอบดูอุ้ยอุ้ยอุ้ยอร่อยไหม ไปขอพี่อีกดูค่ะ ขอพี่บ๊อบไหนพี่บ๊อบ
เม็ดหนึ่ง
เม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งไม่เอา ไหนพี่บ๊อบให้เม็ดหนึ่งเหรอลูกไหนดูสิ
ของ นี่เดี๋ยวหักเป็นสองหน่วยก็ได้
เม็ดหนึ่งหักเป็นครึ่งหนึ่ง
อ่ะ
โอ้ยบ่พอละลายดอก
ได้อีก อาปากไป อ่ะ
พี่จูบอกว่าให้เม็ดหนึ่ง อารมณ์เสียเลยพี่บ๊อบแบ่งแบ่งถั่วถั่วต้ม ครึ่งเม็ดให้
ไว้จู
โอ้ยโอ้ย
เอาไว้
ไหน
โอ้
อุ้ยอุ้ย
กินได้อีก
อ่าน้องอาปากรอแล้วน้องอาปากรอดู
เอานี่
อารมณ์เสีย
อืม
อารมณ์เสีย
มา
ให้น้องเม็ดหนึ่งอีกอ่ะอุ้ยอุ้ยอ่ะอีกเม็ดหนึ่ง อีกเม็ดหนึ่งโอ
วาย
้ ให้น้องอีกเม็ดหนึ่งไหมอ้าปากบอ
เอาเอาบักง่ายๆว่ะเอาบักมามาว่ะเอามาว่ะ
ใส่มือน้อง ไม่เอาจะกินเองให้น้องใส่มือเอง
ไอ้พี่ ช่วยกู
ใส่มือโอ
อืมแซ่บ
้ย อร่อยไหมลูก มันพอละลายปากหนูไหมเม็ดหนึ่ง
เดี๋ยวจะเอาอีก
อืม
กินแน่ ยังไม่ได้กินเลย
ฮะ พี่บ๊อบบอกว่ายังไม่ได้กินเลยแกะมายังไม่ได้กินเลย หมดแล้ว มาอีกแล้วบ๊อบ
อื
ดูค่ะมาขออีก
ม
มาขอถั่วพี่บ๊อบอีกพี่บ๊อบแกะเร็วๆโอ้ยโอ้ยโอ้ยดูดู
อืม
โอ้ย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 ดูค่ะ
ดูหลัง
ข้าวเย็นยังเลยค่ะแม่แม่ ข้าวเที่ยงกินแล้วนะคะเหลือข้าวเย็นค่ะวันนี้ พ่อจ๋าไปตัดข้าวโพดยังไม่มาเลยค่ะ
โอ้ย
อาแกะให้น้องไหมไหมน้องถ่ะพี่จูรอถั่วอยู่
โอ้ย อาปากรอ
โอ้ย โอ้ยอาปากรออ่ะ เอาให้น้องเลย
เอ๊ะเอ๊ะ
โอ้ยโอ้ย
อืม
<laughs> แกะนานอารมณ์เสียหนีวิ่งหนีไปละ โอ้ยโอ้ยดู
พอกินแน่ พอกินแน่
มีงอนด้วยแม่แม่ไม่ทันใจแกะนะ
อืม อร่อย
มาแล้วมาแล้ว
เอาว่ะ
ดูดูดู
เหลืออยู่
พี่บ๊อบแกะช้า <laughs> พี่บ๊อบแกะกว่าจะได้เม็ดหนึ่งโอ้
อ่ะ ว่าตรงนี้มันหักเลยจริง
อะ ใส่มือน้อง
มา
ไหนใส่มือน้องสิ
อืม
โอ้ยมามัมแล้ว
ว่า มัม
ได้ไปเม็ดหนึ่ง
กินไป ห้ามกินเลน
อุ้ยอุ้ย
มีกินไปละลูกหนึ่ง
อุ้ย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 
ก็มีโมโหบ่อย ฮะ
น้องโมโหแล้วพี่บ๊อบแกะสาเนาะ
โอ้ยเข้า
อุ้ย
เดี๋ยวเอาหนึ่งเดี๋ยวแกะให้ เดี๋ยวเอาไปเลยสองหน่วยมัน
ไปละไปละ ไปฟ้องแม่ละ
อืม
มาแล้วเสร็จแล้วยังพี่บ๊อบเสร็จแล้วยังดูค่ะหมุนงวงรอ
ยัง กิน อ่ะ กินไหม กินมา แบมือเด้อแบมือ ไว้จู กินบ่ ขอจูกินเด้
โอ้ย ไปละ อุ้ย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 ดูดูอ่ะให้น้องแล้ว
มามา มามา
น้อง
มามาไว้ ดู
เอามานี่เอามานี่เอาไม่เอาให้
งัดเข้าปากไปละ
เขามากไปแล้ว ได้ไปแล้วเม็ดหนึ่งอุ้ยอุ้ยอุ้ย
แต่บ่
ดู
ดีนะจะบ่เหยียบตัวบ้างไว้อันหนึ่ง
พี่บ๊อบอยู่ จะขึ้นปหนึ่งปีนี้ค่ะแม่แม่ หกขวบจะเจ็ดขวบแล้วค่ะหกขวบกว่าแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะ ทาก่อนทาก่อน เข้าหนึ่ง
แกะสาปวดเว้ย
วัว เข้าหนึ่ง เดี๋ยวไปเก็บมาใหม่กิน เดี๋ยวพอมาละโอ้ย ยังว่าทีคน เอาไปได้สองหน่วย สองเบิ้ลละได้รอบนี้
ไปละ เหลือสองหน่วยเอาเหลือสองเม็ดพี่บ๊อบว่าจูมาเอาไหม เหลือสองเม็ดค่ะพี่จูมาเหลือสองเม็ดเอามาเอามาเอา
มา อาบา มัมมัม คนไงมาเนี่ยบอกง่ายนี่
ขอบคุณค่ะโควิดหายแล้วเจอกันนะคะแม่แม่มามาเยี่ยมจูเนียร์ได้นะคะ
อุ้ย มากิน มา
ไหนล่ะ
มาเอายุงมา
เฮ็ดจังสี่ให้น้องอะ แกะสาร อ่ะหยิบเอา
มา ไปละ อู้ อย่าป่าปล่อยออกกินก้อนกินก้อน ปล่อยออกนะ
น้องบ๊อบเรียนอยู่ที่นี่ค่ะแม่แม่เรียนอยู่ที่ เรียนอยู่ที่โรงเรียนแม่วินอยู่ในตำบลค่ะ
พอละน่ะ ปล่อยก่อน เดี๋ยวเอาให้นี่
น้องบ๊อบเรียนอยู่ที่นี่ค่ะ
อ่ะเอาโยงมาโยงมา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอารมณ์เสีย
โยงโยง
อุ้ย
อ่ากิน
พี่บ๊อบแกะถั่วไม่ทันใจอารมณ์เสียดูดู
เลี้ยงไว้สิ เอาเอาโยงขึ้นก่อน
เอางวงขึ้นก่อนพี่บ๊อบบอก
เราจะได้เอาให้
คิดถึงจูไว้จะไปหาใหม่นะค่ะแม่แม่มาหาจูด้วยนั้นพี่จู ตอนนี้ตัวตะปุตะปะแล้วดูค่ะ
อู้
ขาเป็นหมูสามชั้นแล้วนะ อุ้ยอุ้ยอารมณ์เสียให้พี่พี่แกะถั่วช้า
กินไหม กินไหมดูอยากกินเลน
อุ้ยอุ้ยดูดูอุ้ยอุ้ย
อ่ะอีกสองมันก็ได้ เดี๋ยวจะเอามาให้
น้องจูอยู่แม่วางค่ะแม่แม่อยู่อำเภอแม่วางบ้านแม่สปอกค่ะอำเภอแม่วางตำบลแม่วินบ้านแม่สปอกค่ะ
แม่จูยังบ่กินเลย
จูอารมณ์เสีย
เดี๋ยว
น้องจูอยู่กับพี่บ๊อบค่ะเล่นกับพี่บ๊อบวันนี้พ่อจ๋าไม่อยู่ ไปตัดข้าวโพดยังไม่กลับมาเลย พี่จู
เนี่ยมา
พี่จูไม่กินแล้ว
มา
ไม่กินแล้ว
รอบนี้ลอยน้อยได้
เม็ดหนึ่ง ยังไม่ได้เคี้ยวเลยหายไปในปากแล้วพี่จูว่า
งาน
สวัสดีครับเร็ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กินปลาจูยังหมดเนี่ย
แม่เหรอ พี่จูกินไปแล้วพี่บอกว่าพี่จูกินไปแล้วพี่บ๊อบยังไม่ได้กินเลย
หมายถึงว่าเนี่ยกินแล้วเนี่ย
แม่เหรอแล้วน้องดิ น้องกินเหรอ
ยังไม่กินเนาะ
<laughs>
เดี๋ยวไปเอาอีกอันนึง
พี่จูมาแล้ว ได้แล้วยัง ให้น้องอีกนะ
เอามาละ
ให้น้องอีกหน่อยเร็ว ดูอ่ะให้น้องเร็วให้น้องด้วย
ได้ มา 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 มาจะแกะละ
แกะนานนี่แหละแกะนานดูพี่จู
โอ้ ย
พี่จูว่าเร็วๆพี่บ๊อบ
นั่งนั่งลงลงนั่งลง
อ่ะนั่งลงเร็วพี่บ๊อบบอกว่ายังไงนั่งลงรอ
นั่งลงก่อน แล้วก็แอบเสียง
นั่งลงสวยๆก่อน
แล้วก็อยู่กินเด้อไป
อ่ะนั่งลงกันเร็ว
ไว้นั่งลงไว้เดี๋ยวตุ๊กแกกินตับแน่ ไป
ตุ๊กแกตุ๊กแกมันจะกินตับจูได้อยู่บ่
นี่กิน
อุ้ยอุ้ยอารมณ์เสียดีค่ะดูค่ะ
นี่เนี่ย มานี่มา
แกะไม่ทัน
มา เออ
เร็วๆพี่บ๊อบเร็วๆ ดูค่ะอุ้ยอาปากรอแล้ว
รันว่า นี่รันว่ารันว่า
<laughs>
ดูอย่าเป่าเย็บอ่ะกินเปลือกวะ
เม็ดตัวเอาเร็วๆเอาให้น้องเลย น้องแกะเองดีกว่าพี่บ๊อบแกะนานหด
แกะเลย อ่ะแกะ
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
ดูดู
ถอยมาถอยมา
จะไม่กินแล้วนะพี่บ๊อบแกะนานเหลือเกิน ให้น้องไปเลยน้องแกะเองงอนละ งอนละงอนละ
อืม
เออ ขี้งอนแท้เว้ย น้องจูขี้งอนจังเลยแม่แม่ไปละ
มากินกินละเด้ อ กินละเด้อดิ
ดู คุณแม่ท่าอะไรคุณแม่เล่นโยคะอยู่ค่ะ แม่ธันวาเล่นโยคะอยู่ ดูขา
โอ้ย หายไปสั่ง
จูงง
โอ้ กันมากินกินละเด้อ
น้องจูงงบอกว่าแม่เล่นอะไร
เอาไปหน่อยยังหายมันละ
คุณแม่ออกกำลังกายค่ะเล่นโยคะมาเร็วมาเร็ว
เอามาเลยเออเนี่ย กูกินแล้วเมื่อกี้
บายบายแล้ว
เออบนแล้ว
บายบาย
กินอืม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 
มาเยอะเยอะเยอะอีหยังกัด จูเอ้ย
ดูมามาจะกินบ่นี่จะกินละเด้
จู
นับหนึ่งสองสาม
จูเอ้ย ไปแล้ว
นับหนึ่งสองสามสี่ห้าจะกินละเด้อ
บายบายแล้ว
บ๊ายบาย
ลาแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนนะคะ พี่จูไปแล้ว
เดี๋ยวเอาไหมเดี๋ยวมืออื่นเห็นอีกรอบ
ไปแล้วบอพี่จู
ยัง
พี่จูไปงัดอะไรอีก
ยัง อ๋อไม่ยังอย่าเฝ้าจบคลิป
อาศิวาจากไหนจะพูดอะไรกับแม่ เอฟ ซี อะ
เอออยากเล่นกับจูมา อยากให้จูนอนลงแต่จูบ่นอนลง
จูบนอนแล้วอารมณ์เสียพี่บ๊อบแกะอีหยังซักษาเว้ย นั่งอ่ะนั่งเทิงนี่ นี่
มา ตรงนี้
เจ้าของแกะสาเนาะ
ละ
เงงเงงงงักอันนี้บายบายแล้วไปละ ไปแล้วสายหัวลิกลักลิกลักไปละ
อู้อันนี้ตัวใหญ่เลยวะ
งอนเก่งค่ะแม่แม่ งอนเรื่องงอนนี้ไว้ใจพี่จูเลย อะไรอะ ทำไม แอบถ่ายตอนกินนมไม่ได้เขิน ออก เดี๋ยว
กี่กี่ เบียดจับ
หม่ำมัมนมค่ะกินนมก่อน ถั่วไม่พออิ่มต้องกินนมดีกว่าพี่จูว่า
ไอ้ที่จูเนี่ยมันกินเฮ้ย ไอ้จูเนี่ยมันบอกว่า
อู้อิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้วค่ะ ไปแล้วไปแล้ว
มาอ่ะ อ่ะ เอ้ย
ดู อะไรนะ อายค่ะอาย